คำว่ามีหรือไม่มีเนี่ย ที่สุดแห่งที่สุด คำว่ามีหรือไม่มีนี่แหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มสิบหก ข้อสี่สิบสาม ข้อสี่สิบสาม ในพระไตรปิฎกเล่มสิบหกนี่ก็สุดยอด นะสุดยอดแห่งความหมาย นะสุดยอดแห่งความหมายที่จริงเลย นะ ซึ่ง อยู่ในนั้นทั้งหมด ผู้บรรลุธรรมแล้ว คือผู้ที่เป็น อนุปคัมโมหรืออนุปคัมมะ เป็นผู้มีอนุปคัมโมหรืออนุปคัมมะ
บรรลุบรรลุเข้าเข้าถึง
ใน นั่นแหละสั้นๆไม่ยาวเลย ในข้อสี่สิบสามพระไตรปิฎกเล่มสิบหกเนี่ย ผู้ที่สามารถจะเข้าใจลักษณะของผู้บรรลุธรรมสูงสุด เป็นมัชฌิมะ เป็นคนเป็นกลาง หรือผู้เป็นกลางแล้ว คนเป็นกลางหรือผู้เป็นกลางแล้ว ผู้บรรลุเป็น ตัวตัวตัวผู้บรรลุนั้นเป็นคนเป็นกลางผู้เป็นกลาง และคนเป็นกลางผู้เป็นกลางนี่เป็นอย่างไร คนเป็นกลางผู้เป็นกลางนี่ก็คือคนที่ รู้สองฝั่ง และสองฝั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความมีกับความไม่มี ความไม่มีคือศูนย์ ความมีคือเริ่มต้นมีตั้งแต่อุปัจจยะ เริ่มมีขึ้นมา แล้วก็ขยายตัว จนเป็นลักษณะสี่ อุปัจจยะสันตติชรตาอนิจจตาอย่างนี้เป็นต้นมีลักษณะสี่สุดท้าย ที่เป็นรูป หมวดสุดท้ายของ อุปาทายรูปยี่สิบสี่ นะ หมวดสุดท้ายของ รูป ได้ของรูป
อุปทายรูป
รูป อุปาทายรูปสุดท้ายสี่ข้อสุดท้ายของอุปาทายรูปลักษณะสี่อุปัจจยะสันตติชรตาอนิจจตา
ปาทายรูป
ซึ่งรูปยี่สิบแปดหรือรูปยี่สิบสี่อุปาทายรูปมียี่สิบสี่ถ้ารวมดินน้ำไฟลมด้วยเป็นรูปยี่สิบแปด ดินน้ำไฟลมนั่นก็เป็นเรื่องของวัตถุโดยตรงเลยก็ไม่ยากอะไร จะมายากกันอยู่กับที่ปรุงแต่งกันอยู่ในอุปาทายรูปยี่สิบสี่นี่แหละ นะ เพราะผู้ที่ท่านรู้จักความมีและความไม่มีเป็น อนุปคัมโม บุคคลที่เป็นคนเป็นกลางแล้ว ท่านก็ซึ่งแปลว่าคนไม่มีแล้วในสองฝ่าย แต่คนผู้นี้มีแล้วสองฝ่าย เห็นไหมภาษาสุสิริมหามายา คนผู้นี้ไม่มีแล้ว อนุปคัมมะเนี่ยหรืออนุปคัมโมเนี่ยแปลว่าไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เป็นคนผู้ไม่มีแล้วไม่มีอะไรไม่มีสองอย่างนี้ เพราะท่านรู้จักสองอย่างนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งดีแล้วแล้วท่านก็ไม่เป็นเป็นคนที่จะ ไปมีกับเขาแต่ท่านอนุโลมร่วมปรุงแต่งร่วมสังขารสังเคราะห์ร่วมทำงานร่วม ทำประโยชน์อะไรอยู่กับเขาได้ โดยที่ท่านไม่เอาตัวไปมีร่วมกับเขาเป็นจริงเป็นจังไปกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยเพราะการเข้าใจความ เป็นอนุปคัมมะหรือมัชฌิมะ บุคคล ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางกลางหรือไปแปลด้วยภาษาไทยว่าทางสายกลางไม่ใช่ มัชฌิมาปฏิปทาปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติหรือทางปฏิบัติก็ได้ ทางปฏิบัติให้เกิดความเป็นมัชฌิมะหรือเป็นอนุปคัมมะ อนุปคัมมะกับมัชฌิมะนี่เป็นคำซินโนนีมหรือเป็นคำไวยพจน์ที่ใช้แทนกันได้ว่าหมายถึงผู้บรรลุแล้วผู้นั้นผู้เป็นกลาง ผู้มีความเป็นกลางนั้น นะนี่คือนัยยะที่ละเอียดลึกซึ้งมากใน ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่จะอธิบายในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ตาม นะความไม่ตรงไปฝ่ายสองฝ่ายสองข้าง อย่างที่จริงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น หยาบ ที่อาตมากำลังอธิบายนี่ละเอียดกว่า นะละเอียดกว่า นะเพราะงั้นถ้าเผื่อว่าผู้ใดมีสภาวะมีความบรรลุมีความจริง นะ ก็จะอธิบายได้อย่างอาตมาเนี่ยอธิบายได้เพราะมันมีความรู้จริงมีความบรรลุจริงก็เลยอธิบายอันนี้ให้ฟังได้ชัดๆจบในศาสนาพุทธนี่ก็คือผู้รู้ความมีความไม่มี นะความมีความไม่มี ลองเอา ข้อสิบหกข้อสี่สิบสี่ของพระไตรปิฎกเล่มสิบหกนี่มาอ่านดู แล้วลองขยายความไป ชัดๆละเอียดลงไปดีๆ แล้วจะซาบซึ้ง วันนี้ลองตั้งใจฟังดูอันนี้ดีๆนะ ความมีความไม่มี นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระกิจ พระกัจจายนะ พระกัจจายนะ ถามทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเจ้าข้า ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิแม้เรียกสั้นๆเลยนะ ผู้มีสัมมาทิฏฐิอะ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ มีเหตุเท่าไหร่ที่เรียกว่าผู้สัมมาทิฏฐิ มันง่ายนะผู้สัมมาทิฏฐิก็พูดกันโอ้ยผู้นี้สัมมาทิฏฐิแล้วทำไม นะ พระกัจจายนะก็ทูลถามพระพุทธเจ้า มีเหตุด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ดูกระกัจจายนะ โลกนี้โดยมาก อาศัย ส่วนสองอย่าง นะ ทวยนิสตินิสิโตทวยนิสิโต
เยพุยะ
นะอาศัยสองอย่าง
เยคุยะ
นะ
แล้วก็เยพุยะ เยนะ
อ่า
เยพุยะ
เยพุยเยนะ อาศัยส่วนสองอย่างเนี่ยคือความมีกับความไม่มีนี่แหละ นะถ้าผู้ใดเข้าใจความมีกับความไม่มีซะอย่างถูกต้องบริบูรณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ก็เมื่อบุคคลเห็นความเกิดแห่งโลก ภาษาบาลีว่า โลกสมุทัยัง โลกสมุทัยนั่นเองโลกสมุทัย โลกที่ยังมีสมุทัย ความเกิดมันก็ยังเป็นความเกิดอยู่ด้วยปัญญา อาตมาพูดไปแล้วเมื่อกี้ปัญญาคือปัญญาอันยิ่งสรุปแต่ขยายความหน่อยว่าด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่เห็น เห็นความไม่มีผู้ที่ เห็นความเกิดแห่งโลกเนี่ยจะเห็นความไม่มีในโลกว่าหรือย่อมไม่มี ผู้ที่เห็นความเกิดแห่งโลก นะ เห็นแล้วก็จะเห็นว่าความไม่มีในโลกนั้นย่อมไม่มี ฟังแล้วก็ต้องเอาหัวโขกพื้นห้าที มันยังไง ความไม่มีในโลกย่อมไม่มี อ้าวมันก็ถูกสิความไม่มีในโลกก็ย่อมไม่มีดิ ทำไมพูดพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นอ่ะ พระพุทธเจ้าตรัสผิดตรัสใหม่ได้นะ <laughs> พูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ หัวแตกแตกเป็นเจ็ดเสียงแล้ว ทีนี้เมื่อบุคคลเห็นทีนี้อันที่สองอันที่หนึ่ง โลกสมุทัยอันที่สองนี้โลกนิโรธ เมื่อบุคคลเห็นความดับทีนี้เมื่อกี้เห็นความเกิดแห่งโลก เมื่อผู้ใดเห็นความดับแห่งโลก ด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้ว ย่อมเห็นว่า ความมีทีนี้เมื่อกี้นี้ความไม่มีในโลกย่อมไม่มี ทีนี้ย่อมเห็นความมีในโลกนั่นแหละ ย่อมไม่มี โลเกอัตถิตานะโหติ ย่อมไม่มี โลเกอัตถิอัตถิแปลว่ามี ความมีในโลกอัตถิตา ย่อมไม่มี นะ สรุปแล้ว ความไม่มี ของคนผู้ที่รู้สองสิ่งนี้คือความมีกับความไม่มี ผู้ที่ยืนอยู่ระหว่างกลางในชีวิตที่มีชีวิตอยู่ ก็จะเห็นความมีกับความไม่มี แต่ที่สุดในที่สุดของผู้นี้แล้วเนี่ยท่านจบด้วยความไม่มี พออธิบายอย่างนี้พอเข้าใจไหม ว่าท่านผู้นี้ เป็นผู้มีความไม่มี ได้อย่าง แข็งแรงบริบูรณ์ถ้วนรอบจะไม่มีเมื่อไร ได้ จะชะลอความมีไปกับความ จะรอกับความมีไป โดยท่านก็ยังไม่มีไปกับความไม่ไปกับท่านก็เป็นความไม่มีอยู่ในตัวท่านไปกับความมีนี่ไปเรื่อยๆได้ ฟังออกไหมเข้าใจไหม สับสนไหม
ผม
เออ
ผมว่าทางบ้านก็อาจจะยังต้องคิดตามอยู่นะครับเพราะท่าน
เอาพูดใหม่ อ่า ท่านก็จะบอกว่าผู้ที่ท่านบรรลุ สมบูรณ์แบบอย่างนี้แล้ว ท่านก็จะไปกับทุกๆคนได้เพราะทุกๆคนยังไม่ถึงที่สุดแห่งความไม่มี เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่กับความมี เขาก็จะอยู่กับความมี เพราะก็ยังไม่ถึงที่สุดแห่งความไม่มี จนกว่าคนที่รู้จัก ความไม่มีไปตามลำดับ ท่านก็พูดกับคนที่ เกิดความ รู้ถึงสภาพที่ไม่มีแล้วที่ในจิตมันไม่มี เช่น พระโสดาบัน ไม่มีสภาพที่จะติดยึดอีกแล้วในอบายมุข พระโสดาบัน จิตของท่าน หลุดพ้นแล้วไม่มีแล้ว แต่อบายมุขมันยังมีอยู่ในโลก เกี่ยวข้องกันมาสัมผัสสัมพันธ์กระตุ้งกระแทกกระเทือนอะไรท่านท่านก็ไม่มี ท่านก็ไม่มีไม่เกี่ยวไม่พันไม่เกิดรสเกิดชาติไม่เกิดปรุงแต่งด้วยเลยไม่เป็นสอง ท่านมีแต่ความเป็นหนึ่งคือมีแต่ความมี ความเป็นหนึ่งมีแต่ความมีกับคุณ ท่านไม่ปรุงแต่งเป็นสอง และท่านรู้ด้วยว่าเป็นสองสำหรับคนที่เขายังไม่ ไม่ถึงที่สุดแห่งความไม่มี เขายังมีเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านับไม่ถ้วนปรุงแต่งกันอีกไปเยอะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความไม่มีได้แล้วเป็นต้น หนึ่งนี่เป็นต้น ที่สุดทำความเป็นศูนย์ไปอีก ยิ่งกว่าความเป็นหนึ่ง ได้ เป็นความไม่มียิ่งยิ่งเลย และไอ้ความไม่มีนั้นๆอยู่ในโลกมันก็ยังมีอยู่ แต่ท่าน เด็ดขาดเลยไม่ปรุงแต่งกัน การไม่ปรุงแต่งกันเลยมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติ ไม่ปรุงแต่งกันเป็นชีวะ ไม่ปรุงแต่งกันเป็นชีวะเลย มันเป็นปรุงแต่งกันอยู่แบบวัตถุกับวัตถุเท่านั้นเรียกว่าอุตุนิยาม ก็รู้จักคุณสมบัติของความเป็นอุตุนิยาม เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถทำจิตของตนเองให้เป็นอุตุนิยามได้เลยนี่แหละ ผู้นี้แหละเป็นผู้ เข้าสู่นิพพาน ถึงจุด จิตไม่มีชีวะ จิตไม่มีกาย จิตไม่มีเวทนา จิตไม่มีวิญญาณ ฟังให้ดีนะจิตไม่มีวิญญาณนะ ได้แล้ว เป็นพีชนิยาม อย่างน้อย ยิ่งเป็นอุตุนิยามเนี่ย หมดชีวะด้วย ถ้าเป็นพีชนิยาม ไม่มีกาย ไม่มีวิญญาณ ไม่มีกายไม่มีวิญญาณ เป็นพีชะไม่มีเวทนา ไม่มีวิญญาณไม่มีเวทนามีแต่สัญญากับสังขาร ปรุงแต่งกันอยู่แล้วก็รู้สัญญากำหนดรู้สิ่งที่ปรุงแต่ง มีธาตุสามมีรูปเวทนาว่าไม่ใช่รูปสัญญาสังขาร ไม่มีเวทนาไม่มีวิญญาณ มีรูปเวทนามีรูปสัญญาสังขารสามเท่านั้นเอง เป็น cyclic order ของพีชนิยาม ผู้รู้จักสภาพความมีความไม่มีในโลกตั้งแต่ธาตุวัตถุจนกระทั่งธาตุพีชะธาตุจิตแล้ว ทำกรรม กระทำใจในใจกระทำจิตในจิตของตนเอง เป็นได้ตามต้องการ ให้ทรงอยู่เป็นพีชะได้ เป็นอุตุได้ สิ่งที่เป็นอุตุแล้วก็เป็นได้เลย อ่าแต่เรายังเป็นชีวะ เราก็ร่วมเอาอุตุเอาดินน้ำไฟลมมาปรุงแต่งกับอะไรต่ออะไรอยู่ ก็เป็นอำนาจของ จิตอำนาจของพลังงานรู้ที่เหนือเป็นวสวัตตะวสวัตติโกเป็นผู้มียังจิตให้เป็นอำนาจได้เขาสามารถที่จะ สังเคราะห์ปรุงแต่งอะไรสภาพนี้อยู่ได้ตามต้องการนี่แหละคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือความเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าตัวจริง เป็นพระเจ้าตัวจริง ที่พิสูจน์กันได้สัมผัสกันได้เรียนรู้ตามได้ พิสูจน์ความจริงได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องลึกลับ และไม่ใช่เรื่องตายตัว ว่าคำสอนของพระเจ้ามีอย่างไร เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนิรันดรไม่ใช่ ทุกอย่างไม่เที่ยง คำสอนของพระเจ้าก็ตามกาลเทศะ เป็นไปตามสัปปุริสธรรมเจ็ดหรือแม้แต่มหาประเทศสี่ ดังนี้เป็นต้น ซึ่งสุดยอดละเอียดละออไม่มีความยึดมั่นถือมั่น นะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นที่สุดแห่งที่สุด นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาธรรมะของพระเจ้าจึงเป็นผู้รู้ ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในความเป็นพระเจ้าทั้งหมดศาสนาพุทธรู้จบขออภัยที่พูดแล้วเหมือนเหมือนไปข่มพระเจ้าเขา ก็ต้องขออภัยอย่างมากจริงๆด้วยอันนี้เป็นวิชาการอาตมาพูดความจริงทางเชิงวิชาการไม่ได้ไปมีเจตนาจะข่มจะเบ่งจะไปลบหลู่ อะไรเลยขออภัย ศึกษาเถอะศึกษาความจริงตามความเป็นจริงแล้วเราจะได้รับความจริง แต่ถ้าเราเอาแต่ปฏิเสธเอาแต่ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในความรู้ของตนเท่านั้นโดยเฉพาะชาวเทวนิยม คุณก็จะวนอยู่ในโลกเทวนิยมไม่มีจบสิ้นและคุณก็จะไม่มีที่สุดแห่งที่สุดของการเกิดการดับ ที่สุดมีนิพพานและมีปรินิพพานเป็นปริโยสาร คุณจะไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ที่จบปรินิพพานเป็นปริโยสารและเป็นอมตะบุคคลนี่แหละคือยอดพระเจ้า เป็นอมตะบุคคล เหนือกว่าพระเจ้าตรงที่ว่า จะตายก็ได้ศูนย์ไปเป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้จะเกิดอยู่นิรันดรก็ได้ เหมือนพระเจ้าบอกว่ายึดจะเกิดนิรันดรก็ได้ แต่มันไม่มีความจำเป็นจะต้องเกิดนิรันดรหรอก นะมันควรจะเลิกควรจะจบได้ พระพุทธเจ้าทำหน้าที่จนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประกาศศาสนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแล้วท่านก็ปรินิพพานเป็นประโยชน์สารไป หรือแม้แต่ผู้บรรลุอรหันต์ รู้จักความจบ ที่จะทำปรินิพพานเป็นปริโยสารได้พระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่ง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนะพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งที่มีภูมิธรรมสามารถ ทำปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ ปรินิพพานเป็นปริโยสารนี้อยู่ในมูลสูตรข้อที่สิบเลย ไม่มีใครเอามาอธิบายหรอกแต่อาตมารู้ก็อาตมาก็เอามาอธิบายสู่ฟัง เพราะอาตมาเป็นไก่ตัวพี่ ก็รู้อันนี้ก็มาอธิบายสู่ฟังตั้งแต่ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนี่แหละอาตมาไม่ได้บัญญัติเอง นะ นะ
ยี่สิบสี่
นะ
เล่มยี่สิบสี่ข้อห้าสิบแปด
พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ข้อห้าสิบ
แปด
แปดเนี่ยมูลสูตรสิบเนี่ยที่อาตมาก็อธิบายอาศัยมูลสูตรสิบนี่เป็นหลัก นะตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนี่โอ้โหสุดสำคัญเลย เรียกว่า ต้นรากอาตมาไม่รู้จะแปล ยังไงมันจะถึงมันยิ่งกับต้นธาตุต้นธรรมต้นราก ของสิ่งที่มีได้และเอามาอธิบายได้และเอามาใช้สอยได้อย่างแท้จริงเลย ตั้งแต่เริ่มจากความยินดี เป็นข้อหนึ่งและความ ความยินดีหรือฉันทะเนี่ยยิ่งใหญ่มากความฉันทะยินดีเนี่ย นะวันนี้จะไม่ลงรายละเอียดในมูลสูตรสิบละเพราะมันจะปนเปยาวไป